สวัสดีค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ พี่น้องเป็นกำลังสำคัญของคริสตจักร เป็นอวัยวะของพระคริสต์ พี่รู้ว่าเราทุกคนรับผิดชอบงานเยอะ ทั้งสอนบทเรียนแคร์ ดูแลแกะของพระเจ้า นำอธิษฐาน เชิญถ้วยมหาสนิท เชิญถุงถวาย ประกาศข่าวประเสริฐ รับใช้ในทีมนมัสการ บางท่านก็ในคริสตจักรเด็กค่ะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกท่านค่ะ แล้วก็ขอพระองค์อวยพรในน้ำมือที่ท่านได้กระทำค่ะ โอเค เราจะเข้ามาสู่บทเรียนแคร์นะคะ บทเรียนแคร์สำหรับสัปดาห์นี้ ใช้ชื่อว่ายามทุกข์ยากก็จงใคร่ครวญ เรามาอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะ ขอโปรดยกโทษให้อภัยความผิดบาปกับลูกในทุกสิ่งที่ลูกทำไป จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าโปรดให้อภัย อย่าให้ลูกต้องรับผลของความบาปในนั้นอันนั้นเลย พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าโปรดยกโทษให้อภัยความผิดบาปกับพี่น้องหัวหน้าแคร์ทุกๆคนด้วย ถ้าเขาได้ทำสิ่งใดที่ผิดพลาดไป ขอพระเจ้าให้อภัย พระเจ้าขอโปรดเมตตาเจิมเราทุกๆคน เจิมข้าพระองค์ในการแบ่งปันพระวจนะคำในวันนี้ด้วย พระองค์เจ้าค่ะ ที่จะเต็มไปด้วยฤทธิเดชแล้วก็การเจิมขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าโปรดเมตตาเจิมหัวหน้าแคร์ทุกๆคน ที่เขาเหล่านั้นจะเต็มไปด้วยการเจิมที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อเขาจะแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าไปถึงสมาชิกพี่น้องในคริสตจักร ที่จะเข้าใจพระวจนะคำของพระองค์อย่างลึกซึ้งด้วย พระเจ้าลูกอธิษฐานฝากเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนค่ะ โอเค สักครู่นะคะ ค่ะ บทเรียนแคร์วันนี้ก็คือใช้ชื่อว่ายามทุกข์ยากก็จงใคร่ครวญ เรามาดูกันนะคะในปัญญาจารย์บทที่ 7 ข้อ 14 ค่ะ กล่าวว่าจงสุขใจในยามดี แต่เมื่อยามทุกข์ยากก็จงใคร่ครวญ พระเจ้าทรงบันดาลทั้งยามดีและยามร้าย มนุษย์จึงไม่สามารถรู้อะไรเลยเกี่ยวกับอนาคตของตน พระธรรมปัญญาจารย์เนี่ยเชื่อกันว่ากษัตริย์ซาโลมอน ผู้ที่มีสติปัญญามากที่สุดในโลกเนี่ยเป็นผู้ที่เขียนค่ะ และพระองค์ก็เขียนในช่วงบั้นปลายของชีวิตของพระองค์เองนะคะค่ะว่ายามทุกข์ยากก็จงใคร่ครวญ พระเจ้าทรงบันดาลทั้งยามดีและยามร้าย มนุษย์จึงไม่สามารถรู้อะไรเลยเกี่ยวกับอนาคตของตน เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าอธิปไตย พระองค์ทรงควบคุมทุกสิ่ง จำได้ไหมว่าตอนที่ดาวิดพบซาอูล แล้วซาอูลก็หลับ พระเจ้าเนี่ยได้ทำให้ทหารทั้งหมดหลับสนิท พี่น้อง ถ้าเราพิจารณาเราจะรู้ว่าพระเจ้าให้โอกาสกับดาวิด ที่จะฆ่าซาอูล หรือจะปล่อยซาอูล พระองค์ทรงชันสูตรหัวใจ และพระองค์เป็นผู้ที่จะทรงบันดาลทั้ง ยามดีและยามร้ายค่ะ จงสุขใจในยามดี อะไรเป็นความสุข ริชาร์ด วอร์เนอร์กล่าวว่าความสุขไม่ได้อยู่ในสิ่งของ แต่อยู่ภายในตัวเราเอง ใช่ จะสุขจะทุกข์ก็อยู่ที่ใจของเรานั่นแหละค่ะ ไม่ได้อยู่ที่สภาพแวดล้อมเลยจริงๆ ความสุขเนี่ยที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย แบ่งออกเป็น2แบบ คือแบบที่1เรียกว่า joy ความชื่นชมยินดีหรือความปิติยินดี กับแบบที่2เรียกว่า happiness คือความสุขที่เราใช้คำว่าความสุข joy ความชื่นชมยินดีหรือปิติยินดีนั้นน่ะอยู่ภายในใจของเราแบบยั่งยืนแบบมั่นคงเลยค่ะ ไม่หายไปไหน ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกภายในจะเป็นอย่างไรอย่างไร เราก็ยังมีความชื่นชมยินดี แต่ถ้าหากว่าพูดถึง happiness ความสุขเนี่ยนั้นน่ะ มันจะเป็นแบบชั่วคราวค่ะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือปัจจัยภายนอกที่มากระทบกับตัวเรา ถ้าหากว่า สถานการณ์ดีเราก็รู้สึก happy ถ้าสถานการณ์ไม่ดีเราก็บอกว่า unhappy คือไม่มีความสุขเลย พี่น้องคะ แต่ถ้าหากว่าเรามี joy มีความชื่นชมยินดีที่มาจากพระเจ้านะ ถ้าเราเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีที่มาจากพระเจ้าเนี่ย เราจะไม่หวั่นไหวเลย แล้วเราก็จะไม่รู้สึกว่า เอ้ย สถานการณ์มันไม่ดี เราจะกลัว เราจะอะไร เราจะไม่รู้สึกอย่างนั้นเลย และ ถ้าเราเป็นคนที่มีความชื่นชมยินดีอยู่ในหัวใจนะ เมื่อสถานการณ์แย่ๆเข้ามาในชีวิตของเราอะ เราเองอะจะรู้จักใคร่ครวญ แล้วก็เรียนรู้เอามาเป็นบทเรียนของชีวิต และเราก็จะสามารถที่จะนำเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีที่ทำให้เราทุกข์ใจนั่นนะคะ เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตให้เกิดผลดีต่อไปได้ โดยเราจะไม่รู้สึกท้อใจหรือหวั่นไหวต่อสถานการณ์นั้นเลย คือเมื่อยามทุกข์ก็จะเอาสิ่งเหล่านั้นมานั่งใคร่ครวญให้เป็นบทเรียนของชีวิตที่จะต่อยอดไปที่จะให้ ชีวิตของเราจะไม่มีการพลาดอีกต่อไปค่ะ พระเจ้าบอกเราเสมอค่ะว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า เถิด คือไม่ว่าจะอย่างไรให้เรามองไปที่พระเจ้า จงรู้ว่าเรามีพระเจ้าอยู่ใกล้ๆ พระองค์ทรงดูแลเราอยู่ กำลังจะเล่าถึงคนคนหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนที่รวยมาก มีเงินเป็นร้อยล้าน มากกว่าร้อยล้าน ร้อยล้านอัพค่ะ แล้ววันหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะทำธุรกิจอีกตัวหนึ่งขึ้นมา เขาก็เลยตัดสินใจลงทุนไป10ล้าน เขาทำไปได้สักระยะหนึ่ง เขาขาดทุน เขาไม่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจชนิดนี้ เพราะว่าเขาไม่ชำนาญไงฮะ แต่พี่น้องเขาไม่ตกใจ แล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจ เพราะเขารู้ว่า ถ้าเขาพยายามที่จะศึกษา วิจัย แล้วก็เก็บข้อมูล แล้วก็เอามาปรับปรุงกิจการของเขาเนี่ย เขาจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขายังมีเงินอีกเยอะค่ะ เขาไม่กลัว เขาไม่กลัวว่าเขาจะไม่มีเงินใช้ เขามั่นใจว่าเขาไม่ล้มละลายแน่นอน มันเหมือนเขา มั่นคงใน เขามั่นใจในเงินของเขาที่มีอยู่อะ ว่าเงินนั้นจะสามารถ support ชีวิตของเขาต่อไปได้ เหมือนกันค่ะ พี่น้อง เราก็ต้องมั่นใจในสิ่งที่มีค่ามากที่สุดที่เรามีอยู่ในชีวิตของเรา นั่นคือเราต้องมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถอะ เพราะเราเป็นคนที่มีพระเจ้าอยู่กับเราค่ะ เราจงมั่นใจว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราในที่สุดแล้ว จะเกิดผลดีกับชีวิตของเรา เพราะว่าเรามีพระเจ้าคอยช่วยเหลือเราอยู่ ค่ะ จงสุขใจในยามดี แต่เมื่อถึงยามทุกข์ยากก็จงใคร่ครวญ ไม่ใช่เตลิดเตลิง หรือฟูมฟาย หรือล้มเหลวเลิกลา แต่จงใคร่ครวญต่อบทเรียนของชีวิตที่มีมาถึงเราณขณะนั้น พระเจ้าทรงบันดาลทั้งยามดีและยามร้ายค่ะ พี่น้อง ผู้เขียนพระธรรมปัญญาจารย์ให้ข้อคิดดีๆที่เป็นบทเรียนดีๆไว้มากมาย จริงๆเป็นการต่อยอด ถ้าเราได้อ่านพระธรรมปัญญาจารย์ เราจะได้สติปัญญาที่ดีที่จะเป็นบทเรียนกับชีวิตของเราที่จะไม่ทำให้เราพลาดพลั้งที่ชีวิตของเราจะต้องไปเจอความทุกข์ยากเพื่อที่จะให้เรามาใคร่ครวญ แต่วันนี้เราจะมาใคร่ครวญพระวจนะคำของพระเจ้าที่จะเป็นบทเรียนที่ดีให้กับเราค่ะ อยู่ในปัญญาจารย์บทที่ 7 ข้อ 8 ถึง 10 นะคะ กล่าวว่าเบื้องปลายของสิ่งใดก็ดีกว่าเบื้องต้นของสิ่งนั้น จิตใจที่อดกลั้นก็ดีกว่าจิตใจที่อหังกา อย่าให้จิตใจของเจ้าโกรธเร็ว เพราะความโกรธฝังอยู่ในทรวงอกของคนเขลา อย่าว่าทำไมอดีตดีกว่าปัจจุบัน เพราะที่เจ้าถามเช่นนั้นไม่ได้ถามด้วยใช้ปัญญา ปัญญาดีกว่ามรดกและเป็นประโยชน์แก่คนที่ได้เห็นดวงตะวัน เพราะว่าปัญญาเป็นเครื่องป้องกันเช่นเดียวกับที่เงินเป็นเครื่องป้องกัน แต่ประโยชน์ของความเข้าใจคือปัญญาให้ชีวิตแก่ผู้เป็นเจ้าของปัญญานั้น จงพิจารณาพระราชกิจของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้คด ใครจะเหยียดให้ตรงได้เล่า ในเวลาที่ได้รับสิ่งดีๆ ก็จงชื่นชมยินดี แต่ในเวลาที่ได้รับสิ่งร้ายๆ ก็จงพินิจพิจารณา พระเจ้าทรงบันดาลให้มีทั้งสองอย่าง เพื่อมนุษย์จะค้นไม่พบว่าเมื่อเขาล่วงไปแล้ว จะมีอะไรตามเขามาในภายหลัง พระธรรมปัญญาจารย์กล่าวว่าเราจะมาพิจารณาดูนะคะว่า ผู้เขียนเนี่ยได้สอนอะไรกับพวกเราบ้าง ที่จะเป็นบทเรียนในชีวิตของเรา เพื่อเราจะได้ต่อยอดแล้วก็ใช้ต่อไปได้อีกค่ะ กล่าวว่าเบื้องปลาย ก็คือตอนจบของสิ่งใดๆค่ะก็ดีกว่าตอนต้น ตอนเริ่มต้นดีกว่าตอนเริ่มต้นของสิ่งนั้นๆ เพราะว่าเรายังมีโอกาสที่จะแก้ไขให้จบดีนะแม้เริ่มต้นไม่ดีแต่ในที่สุดจะจบดีจะจบสวยนะคะ จิตใจที่อดกลั้นอดทนก็ดีกว่าจิตใจที่อหังกาเย่อหยิ่งจองหอง เพราะจะทำให้ปลอดภัยและเกิดผลดีมากกว่า คนที่มีความอดกลั้นอดทนเนี่ย เขาจะดำเนินชีวิตได้ด้วยความปลอดภัยและเกิดผลดีกับชีวิตของเขามากกว่าคนที่เย่อหยิ่ง อย่าปล่อยให้จิตใจของเจ้าโกรธเร็ว เพราะความโกรธฝังอยู่ในใจของคนเขลา เขลาในที่นี้แปลว่าโง่นะคะ พระธรรมสุภาษิตบทที่14ข้อ29ยังกล่าวว่า คนที่โกรธช้าก็มีความเข้าใจมาก แต่คนที่โกรธเร็วก็ยกย่องความโง่ ถ้าเราอดทนอดกลั้นเราโกรธให้มันช้าลงเราจะเข้าใจอะไรได้มากขึ้นค่ะเราจะไม่แสดงความโง่ออกไป ค่ะ ในสุภาษิตบทที่16ข้อ32ก็กล่าวว่าบุคคลผู้โกรธช้าก็ดีกว่าคนมีกำลังมาก และบุคคลผู้ปกครองจิตใจของตนเอง ก็ดีกว่าผู้ที่ตีเมืองได้ ดังนั้นคนที่โกรธช้าเนี่ยแสดงว่าเขาเป็นคนที่มี กำลังและพลังอย่างมากเลย ปัญญาจารย์เป็นเครื่องป้องกันเช่นเดียวกับที่เงินเป็นเครื่องป้องกัน ขอโทษนะคะพี่อ่านผิด ปัญญาเป็นเครื่องป้องกันเช่นเดียวกับเงินเป็นเครื่องป้องกัน สติปัญญาเป็นสิ่งที่ดีเป็นที่พักพิงเช่นเดียวกับมรดกหรือเงินนั่นแหละค่ะ ถ้าเราได้รับมรดกเยอะๆมีเงินเยอะๆเราค่อนข้างมั่นใจใช่ไหมคะ ค่ะเมื่อเรามีสติปัญญาพี่น้องจะมั่นใจมากเลยเพราะสติปัญญา มีค่ามากกว่าเงินทองอีกค่ะ แต่ประโยชน์ของความเข้าใจก็คือสติปัญญา จะคนที่มีสติปัญญาสติปัญญาจะสงวนชีวิตแก่ผู้ที่มีแก่คนนั้นนะคะหรือเป็นเจ้าของปัญญานั้น ในสุภาษิตที่อันเนี้ยถูกกล่าวอยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อ13ถึง14นะคะ ข้อต่อไปนะคะที่ในปัญญาจารย์กล่าวบอกว่าจงพิจารณาพระราชกิจของพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำให้คิดติ สิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำให้คดใครจะเหยียดให้ตรงได้เล่า เป็นการเตือนว่ามนุษย์น่ะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่พระเจ้ากำหนดไว้ แล้วพี่น้องพระเจ้าเป็นผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างไว้ตั้งแต่เริ่มต้นจนเบื้องปลายเลยค่ะ ดังนั้นน่ะสิ่งที่เราควรจะทำคือแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่าไปขัดขืนเลยเพราะเราไม่สามารถขัดขืนพระเจ้าได้หรอก ข้อต่อไปบอกว่าในเวลาที่ได้รับสิ่งดีๆก็จงชื่นชมยินดี อย่างที่บอกว่าจงสุขใจในยามดีค่ะ ไม่ต้องไปนั่งทุกข์แล้วก็กังวลอะไรเลยข้าพเจ้าเคยเห็นหลายๆคนเวลาที่เขาได้สิ่งดีๆเขากลับทุกข์กังวลไปห่วงอีกว่าเอ๊ะแล้วคนอื่นไม่เห็นได้ดีอย่างเขาคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องไม่เห็นได้ดีอย่างเขา ยามที่เราได้ดีเราก็จงชื่นชมยินดี ค่ะอย่ามัวเอาความสุขที่พระเจ้าให้เราเราก็มานั่ง วุ่นวายกับอะไรที่เราไม่ได้มีความสุขใจในสิ่งดีๆที่พระเจ้าให้เลย ค่ะ ในเวลาที่ได้รับสิ่งร้ายๆก็จงพินิจพิจารณา คือกำลังบอกว่าเวลาที่เราได้สิ่งดีสุขใจก็จง ยินดีไปกับความสุขของเราแต่ถ้าเวลาที่เราได้รับสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นนะคะ จงพิจารณาใคร่ครวญ เพื่อจะเอามาเป็นบทเรียนของชีวิต พระเจ้าทรงบันดาลให้มีทั้งสองอย่าง พระเจ้าทรงบันดาลให้เกิดทั้งยามดีและยามร้าย แต่ทุกสิ่งที่มาจากพระเจ้าเพื่อจะเกิดผลดีต่อเราค่ะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นยามดีหรือยามร้าย ในโรมบทที่8ข้อ28ถึง29กล่าวว่าเรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างรวมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้าคือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะว่าทุกคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้แล้วพระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนให้เป็นตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องจำนวนมาก ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอะ พระเจ้าสามารถรวมเข้ามาให้ก่อให้เกิดผลดีกับชีวิตของเราต่อคนที่รักพระเจ้านะคะ มนุษย์เนี่ยจึงไม่สามารถที่จะรู้อะไรเลยเกี่ยวกับอนาคตของตน บางคนมีความรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตของฉันเจอความทุกข์ยากพยากรณ์อนาคตของตัวเองเลยว่าโอ้โหมันคงจะแย่มากๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ถ้าพี่น้องรู้จักพระเจ้ารักพระเจ้าพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆให้เกิดผลดีในชีวิตของพี่น้องเพราะพระเจ้าดูแลเราอยู่พระเจ้าถึงบอกจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดค่ะ พี่น้อง อยากจะให้ทุกคนตระหนักไว้เสมอว่าความสุขอ่ะมันไม่ใช่เป้าหมาย ของชีวิตค่ะแต่ความสุขอ่ะเป็นผลพลอยได้จากการใช้ชีวิต ที่ได้ดีจากการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าอย่างมีคุณภาพนะคะถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าอย่างมีคุณภาพในที่สุดเราจะเก็บเกี่ยวความสุขเข้ามาในชีวิตของเรา ค่ะดังนั้นค่ะไม่ว่า พี่น้องกำลังจะประสบกับช่วงเวลาที่ดีๆหรือเผชิญกับช่วงเวลาที่ร้ายๆในชีวิตน่ะ จงพึ่งพาพระเจ้า จงดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า จงมีสติปัญญา ในการวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ เรียนรู้กับสถานการณ์ต่างๆเรียกว่าใคร่ครวญนะคะ แล้วก็รับมือกับทุกสถานการณ์ต่างๆรับมืออย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งในชีวิตของเราแล้วก็ในการงานของเราค่ะ เราต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันเพื่อจะทำสิ่งเหล่านั้นแปลเปลี่ยนให้สิ่งเหล่านั้นเกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตของเรา บางครั้งอาจจะดูเหมือนว่าเอ๊ะมันไม่ได้ให้อะไรกับเราเลยในสิ่งเลวร้ายเหล่านั้น จริงๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของเรา ทั้งสิ่งดีแล้วก็สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจ จะเกิดผลดีกับชีวิตของเราถ้าเราใคร่ครวญและแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าจะสำแดงให้เราเข้าใจและพระองค์ก็จะแปรเปลี่ยนเราจริงๆหลายครั้งพระเจ้าให้เกิดขึ้นเพื่อให้เรากลับใจใหม่ เมื่อเรากลับใจใหม่ต่อสถานการณ์ต่างๆ พระเจ้าจะเข้ามาอวยพรเราจริงๆฉะนั้นจงใคร่ครวญยามที่เกิดความทุกข์ใจนะคะเพื่อให้เป็นบทเรียนของชีวิตของเราค่ะ แล้วก็ดำเนินชีวิตของเราอย่างมีคุณค่าอย่ารู้สึกว่าโอ้โหล้มเหลวแล้วชีวิตของฉันไร้ค่าปล่อยเอกมะเหลกเกเรไม่เอาอะไรอีกแล้วอย่าแต่จงดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าพึ่งพาพระเจ้าค่ะ แล้ว การที่เราจะดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าน่ะก็คือเราควรที่จะชนะอุปสรรคต่างๆที่มันมาขวางชีวิตของเราค่ะและวิธีการชนะอุปสรรคต่างๆเนี่ยเราควรชนะอุปสรรคต่างๆด้วยการทำดีค่ะ ใน1เปโตรบทที่3ข้อ13กล่าวว่า ถ้าพวกท่านขวนขวายทำดีใครจะทำร้ายพวกท่าน นี่พระเจ้าพูดกับเราจริงๆอย่างนี้เลยค่ะ กวีของกรีกท่านหนึ่งชื่อว่าซอโฟคลีนกล่าวว่าการทำกิจแห่งความดีเป็นภารกิจที่มีศักดิ์ศรีมากที่สุดของมนุษย์เรา การทำดีก่อให้เกิดความสุขให้แก่ทุกคนทั้งตัวเราแล้วก็ต่อคนที่รับความดีที่เราทำด้วยนะคะพี่น้อง มีคำกล่าวอีกว่าไม่มีความสุขใดจะเปรียบได้กับการทำดีต่อผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการทำดีต่อผู้ที่ไม่สามารถตอบแทนบุญคุณของเรากลับคืนมาได้ และถ้าเราทำดีต่อเขา การทำดีที่เราทำดีต่อคนนั้นน่ะได้ตรงกับความต้องการของเขา และทำให้เขาเนี่ยมีความสุขเปรมปรีค่ะการทำดีอย่างนี้จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากจริงๆค่ะ พระเยซูเองพระองค์ก็ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้เกิดความสุขยิ่งกว่าการรับ ค่ะเมื่อเราให้การทำดีกับคนอื่นเราจะมีความสุขมากกว่าคนที่รับความดีจากเราอีก พี่น้องว่าไหมคะ แม้ทุกคนจะรู้ว่าการทำดีเป็นสิ่งที่ดี แต่บางครั้งก็มีปัญหาเป็นอุปสรรคขัดขวางในการที่ทำดีในการทำดีที่จะเกิดขึ้นนะคะเป็นอุปสรรคที่ทำให้บางครั้งการทำดีไม่สามารถทำดีเกิดขึ้นได้ คือ เราจะแยกอุปสรรคนะ อุปสรรคหรือปัญหาเนี่ย ที่จะทำให้บางครั้งการทำดีไม่สามารถเกิดขึ้นได้เนี่ยเขาบอกว่าถูกแยกออกมาเป็น3สาเหตุใหญ่ๆค่ะ ก็คือ 1 สาเหตุแรกเลยนะคะ สาเหตุแรกก็คือมาจากตัวผู้ที่รับการทำดีของเรา ค่ะ คือเขา บางครั้งทำให้การทำดีของเราเนี่ยไม่สามารถทำได้ก็เพราะว่า ผู้รับนั่นค่ะเขาไม่ยอมรับการทำดีของเรา เพราะเขามีอคติเขาเข้าใจผิดเขากังวลหรือเขากลัวไม่กล้ารับ ในสิ่งที่เราทำดีต่อเขาค่ะบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเกิดมาไม่เคยเจอใครดีดีขนาดนี้พอเราดีกับเขาแล้วเขางงเขาไม่กล้าที่จะรับหรือบางทีเขาระแวงสงสัยใจบางอย่างว่าเอ้ยทำไมถึงมาดีกับฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนเนี่ย เขาคาดหวังจากเราสูงมาก เมื่อเขาคาดหวังที่จะให้เราทำดีกับเขาอย่างสูงมากอะแล้วเราไม่ได้ให้เขาได้มากเท่าที่เขาคาดหวังนะคะ เขาก็เลยไม่ยอมรับความดีที่เราทำ หรือบางคนเขาไม่ชอบอะหรือเกลียดเรานะคะ เขาก็จะไม่รับเวลาที่เราทำดีกับเขาแต่ บางคนก็รับนะคะ เพราะว่าบางทีเราจะบอกว่า เอ้ย คนนี้เป็นศัตรูเรา แต่ถ้าเราทำดีกับเขา เขาก็รับ แล้วหลายครั้งก็สามารถแปรเปลี่ยนหัวใจของเขาได้ค่ะ ใจหินให้กลายเป็นใจเนื้อได้ เขารับสัมพันธภาพที่ดีจากเราได้ค่ะ บางคนที่เขาไม่สามารถรับการทำดีของเราได้ ก็เพราะว่าเขารู้สึกเสียหน้า หรือเสียผลประโยชน์อย่างมาก ถ้าหากว่าเขารับการทำดีจากเรา สิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะกระทำดีออกไปได้ค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ สาเหตุที่2ก็คือมาจากตัวของเราเองนั่นแหละ ผู้ที่กระทำดีนี่แหละค่ะ คือเรามีปัญหาภายในตัวของเราเอง จนเราไม่สามารถที่จะทำดีต่อเขาได้ค่ะ เพราะว่าเราเองอาจจะมีกำลังหรือมีทรัพยากรที่น้อย มีความสามารถที่จำกัด เลยทำให้ทำดีให้กับเขาไม่ได้อะ เพราะว่าเขาคาดหวังจากเราสูง แต่เรามีไม่สามารถได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันทำให้กำจัดสิ่งที่เราจะสามารถทำดีกับเขาได้ค่ะ หรือบางครั้งค่ะ ตัวเราเองเนี่ยเกียจคร้าน ไม่อยากที่จะไปทำอะ อยากอยู่เฉยๆอะ หรือก็คือเรากลัวว่าถ้าเวลาเราไปทำแล้วอะ ไอ้ผลงานหรือสิ่งที่เราจะทำดีมันอาจจะออกมาไม่ดีอะ ก็เลยไม่อยากไปทำ บางคนแบบ อ่ะนาเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปอะไรอย่างเงี้ย ผัดผ่อนไปเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้การกระทำดีไม่สามารถได้กระทำออกไปนะคะ เพราะเราผัดผ่อนไปเรื่อยๆ บางคนเนี่ยอยากจะทำดี แล้วก็ในที่สุดก็ไม่เอาแล้ว เข็ดขยาด เพราะว่าเวลาไปทำดีเราก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ทำแบบให้เรารู้สึกเจ็บปวดหัวใจเลยอะไรอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยก็รู้สึกท้อแท้ไปเลย ที่ทำดีแล้วไม่เกิดผลดี เรียกว่าทำดีแล้วแต่ไม่เกิดผลดีอย่างที่คาดหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ยอมไปทำความดีอีก บางคนรู้สึกว่า เอ้ย ถูกกดดันนะ หรือถูกเรียกร้องมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ถูกคาดหวังมากเกินไปอ่ะ ก็ไม่เอาแล้ว หรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเคยล้มเหลว หรือเคยทำอะไรที่ผิดพลาดบางอย่าง ก็จึงไม่กล้าเลย ไม่กล้าอีกแล้วที่จะเสนอตัวที่จะทำดีออกไปอีกอะไรอย่างเงี้ย อาทิเช่นบางคนเนี่ยเป็นคนเลี้ยงเด็กไม่เป็น เขาอาจจะรู้สึกรักเด็กมากแล้วเขาก็เลี้ยงเด็กไม่เป็น เพราะว่าเขาความรักความเมตตาที่มีเยอะอะ จนเขาไม่สามารถที่จะมีกฎระเบียบให้กับเด็กๆได้ มันก็ทำให้เด็กเสียนิสัยใช่ไหม แล้วในที่สุดเขาก็รู้ถึงจุดอ่อนของเขาตรงเนี้ย จริงๆเขารักเด็กเขาอยากที่จะไปเลี้ยงเด็ก อยากจะไปช่วยดูแลอบรมสั่งสอนเด็ก แต่เขากลัวค่ะ เพราะเขาเคยผิดหวังหรือเคยล้มเหลวในการเลี้ยงเด็กมาอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะทำดีตรงนี้ ไม่กล้าที่จะไปช่วยดูแลเด็กไปช่วยสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ หรือมีหลายๆคนค่ะพยายามที่จะทำดี แต่เขาการพยายามทำดีเขาทำดีตามเนื้อหนังของเขาค่ะ แล้วเขาก็พยายามพยายามจนมากจนเหนื่อยเกินไป โดยเขาไม่พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในที่สุดเขาก็หมดไฟที่จะทำความดีเพราะเขาเหนื่อยไงเขาก็เลยไม่อยากทำดีอีกต่อไปค่ะ บางคนไม่สามารถทำดีได้เพราะว่าเกรงว่าจะถูกการคอรหานินทาว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเจ็บป่วยหรือประสบสภาวะวิกฤตบางอย่างทำให้เขาไม่สามารถหรือเรียกว่าหมดสภาพหมดสมรรถภาพในการที่จะทำดี อันนี้เป็นสาเหตุที่เกิดจากตัวของผู้กระทำดีที่เขาอาจจะมีเนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสาเหตุเหล่านี้ทำให้เขาไม่สามารถที่จะกระทำดีออกไปได้ เห็นไหมเราบอกแล้วว่าจริงๆทุกคนก็รู้ว่าการทำดีเป็นสิ่งที่ดีแต่ ก็หลายๆคนก็ไม่สามารถที่จะทำดีได้จริงๆเราต้อง ปั้มสู้เราต้องทำดีให้ได้ค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งค่ะมาจากคนอื่นๆหรือสาเหตุอื่นๆเลยอะ เมื่อกี้อันที่หนึ่งก็คือสาเหตุจากผู้รับไม่ยินดีรับโดยประมาณนั้นสองสาเหตุจากผู้กระทำดีก็มีสิ่งต่างๆทำให้เขาไม่สามารถกระทำดีได้อันที่สามสาเหตุมาจากคนอื่นๆหรือสาเหตุอื่นๆน่ะที่ก่อให้เกิดปัญหา จนเรายากที่จะทำดีได้ ดังที่ตั้งใจเช่น